ก็สวัสดีชาวสก้าคนนะครับก็อยู่ผมแล้วนะครับ เอกนะ ก็วันนี้อัปเดตกับข่าวสาร RoV กันบ้างครับ เป็นช่วงอัปเดตข่าวสารเนาะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด เนาะ ก็ อย่างที่หลายๆคนบ่นทุกคนนะครับ ผมก็เช่นกันนะ ดีนะช่วงเอ่อช่วงประมาณสัก สองทุ่มครึ่งสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะผมไม่ได้เล่นเลยครับ แต่เอาง่ายๆก็คือไม่ได้เล่นแบบ หลายชั่วโมงมากนะก็ในส่วนของประกาศจากทีมงานครับ สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วเนาะ นะครับ Garena RoV Thailand นะครับ ขออภัยผู้เล่นทุกคนนะ ก็ไปตามอ่านกันได้แต่นะคอมเมนต์นี่คือสุดๆอะ <laughs> กำลังบวกบวกกันอยู่เดินทะลุหินเฉยนะ <laughs> ผมชอบเขาว่าไปกันต่อ <laughs> คือที่เราบ่นที่เราว่าที่เราไอ้นี่กันนะครับ เราก็อยากเห็นเซิร์ฟเวอร์มาดีขึ้นนะ จริงๆมันเป็นอย่างนี้มาหลายครั้งนะ ถ้าใครเล่น RoV บ่อยๆอ่ะ ผมคนนึงก็เป็นเมื่อก่อนนะโดนแต่แต่ <laughs> แต่วันนี้รอด เห็นบางคนเขาสู้ชีวิตไปกด ห้าหกตามาแพ้รัวๆเลย น่าสงสารเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของต้อนรับนี่ skin ใหม่พี่เอกนะ ในส่วนของเปิดโหมดพิเศษนะครับ โหมด rank นะโหมดบันเทิงนะครับ ก็ rank นะโหมดบันเทิงอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมว่าผมจะไปแจมซะหน่อย ผมชอบโหมดบันเทิง แต่ มันเพิ่มไอ้ rank มาก็น่าสนใจอยู่ ก็ในส่วนของเปิดโหมดบันเทิงยาวๆนะครับ สองเดือนเต็มนะ วันละสามโหมดนะครับ อืม ดีอยู่นะ ดีอยู่ ไม่แย่เท่าไหร่ ไม่แย่เท่าไหร่ ก็เริ่มวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ อืม ก็เหลืออีกประมาณสามวันไม่รวมวันนี้เนาะ อืม คราวนี้วันที่สิบเอ็ด คร่าวๆมาเนี้ยกัน ก็ในส่วนของโกโจซาโตรุ ไปดูตัวอย่างกันได้นะครับ ก็ส่วนตัวมองว่าโกโจมาแล้ว อืม สิบสี่เหมือนกัน เขา spoil มาแล้วครับ สิบสี่ถึงสามสิบ เนาะ อ่า ก็ประมาณนี้ สิบสี่ น่าจะเจอกันแหละครับ สิบสี่ น่าจะเจอกัน ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ สำหรับในส่วนของ อืม ข่าวสารของ เอ่อ ทางเพจ Garena RoV Thailand ครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เพจของ เอ่อ ไอ้นี่เหมือนกันนะ เพจของเวียดนามนะ แต่ของไต้หวันนะผมไปดูแล้วไม่ ไม่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก ก็ในส่วนของเพจเวียดนามนะครับ skin ใหม่กำลังจะมานะ อืม ผมว่าไม่แย่นะครับ ไม่แย่ เราสามารถกดแปลนี้นะ อืม สวยอยู่ สวยอยู่ เท่าที่เดาน่าจะเป็นกาลีนะ skin เอ่อ ภาพ splash art น่าจะมานานแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด skin นี้นะ อืม ก็ไปดูได้นะครับ เพจทาง Garena ของฝั่ง ของฝั่งเวียดนามดีมากนะ แล้วก็คอสเพย์ คอสเพย์ดีนะครับ ไปดูกันได้ นี่นี่คอสเพย์ ไปติดตามกันได้นะครับ คอสเพย์คนนี้นะ ไปดูกันได้ไปดูกันได้ผมไม่แน่ใจว่าเขามีช่องทางการติดตามหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันกันแล้วกันนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้กัน หลักๆก็จะมีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของข่าวสารเกี่ยวกับ Garena RoV นะ ก็ในส่วนของ Garena RoV Tournament ก็อยากดูไหมอยากดูไหม แต่ อันนั้นอัปเดตมานิดหน่อยก็เลยไม่ได้เข้าไปดูนะ สามารถไปติดตามทาง Garena RoV Tournament ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ในส่วนของดูดูในส่วนของเซตของตามนี้ด้วยนะ ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงที่แล้วสามารถมาเช็คได้นะครับ นี่นะ อืม ผมจะได้คือภาพทางขวาด้วย คร่าวๆก็ประมาณนี้กันนะครับ แต่หลักๆก็คือคอมเมนต์ คอมเมนต์ฮาสุดแล้วผมบอกให้จริงๆ นี่นึกว่าเป็นอยู่คนเดียวกำลังบวกเลย ฮานะผมบอกให้ ก็นี่นะ ไปอ่านคอมเมนต์ก็ได้ คอมเมนต์ฮามากครับ รู้สึกว่าจะมีอยู่อันหนึ่งที่เขาปิดคอมเมนต์ด้วยนะ อันนี้รู้สึกว่าน่าจะอันนี้แหละ อืม น่าจะอันนี้แหละ ตอนที่ผมเข้าไปดูตอนแรก เหมือนกับว่าเขาปิดคอมเมนต์ทำไมก็ไม่รู้งงมาก อืม เนี่ยนะ และเล่นอยู่ก็ค้าง แล้วคือโดน เอ เอฟ เค ดาวก็ไม่ได้ <laughs> เออ นะ ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยๆนะครับ เมื่อก่อนมันเป็นบ่อยมากนะ อาร์ บี อ่ะ ช่วงที่ผมยังเป็นเด็กแรงเมื่อก่อนก็โดนนะ แต่เมื่อวานอาจจะรอดหน่อย <laughs> เพราะปวดมือด้วยนะ คร่าวๆมานี้กันนะครับ ชอบกดไลค์ด้วย ชอบกดแชร์ กด subscribe จะเป็นกำลังใจกันทีมได้ครับ ก็ถ้าอยากให้มีช่วงนี้บ่อยๆ ก็ ก็เดี๋ยวรอก็แล้วกัน ถ้าหมดคอนเทนต์นะ ก็จะมาถ่ายอย่างนี้แหละ ก็แล้วเจอกันชะนีปัตตาเนะ อย่าลืมกดไลค์ล่ะ กด sub แล้วบาย